อย่างเงี้ยไปเที่ยวกันมา หรอ พี่เอามือออก แล้วเขาก็ค่อยๆเลื่อนขึ้นไป 2,800 2,900 ไปเรื่อยๆคุณเข้าใจป่ะคือผมต้องบอกทุกคนก่อนนะครับคือผม ไม่ได้มีปัญหากับการที่ผมจะให้ข้อมูลแฟนเก่าบอกทุกอย่างอะไรเงี้ยผมให้ได้ เข้าใจป่ะผมไม่อยากโกหกอยู่แล้วผมเป็นคนแบบแฟร์ๆแต่ผมรู้สึกว่าผู้หญิงเป็นเพศที่คุณไม่ควรเอาข้อมูลไปให้เขาเยอะ คือคุณไม่ควรไปให้เขารู้อะไรเยอะ คุณเข้าใจป่ะ
มันดูขัดๆนิดนึงเนาะ
คุณควรจะให้เขา รู้แบบเท่าที่เขาควรจะรู้อะรู้เท่านี้พออ่ะพี่เคยมีแฟนเท่านี้คนสามคนแล้วก็เลิกพอแล้วนะไปสอนเรื่องต่อไปเพราะเวลาเขารู้เยอะเนี่ยเขาคิดเยอะ
อ๋อ
อย่างผู้ชายเราอย่างเงี้ยเราไม่คิดเราไม่คิดมากไงครับแต่ถ้าเป็นคุณผู้หญิงเนี่ยคุณผู้หญิงจะคิดมากว่าอุ๊ยยังไงอะอย่างสุดท้ายเนี่ยผมเล่าให้ฟังว่าแฟนผมคนปัจจุบันผมเนี่ยก็เลื่อนไปก็เจอรูปก็เป็นรูปผมกับแฟนเก่า
ฮะ
เขาจะเริ่มคิดเยอะละ รูปแฟนเก่าเหรอ ผิวแทนเนาะแบบที่พี่ชอบเลย
อุ้ย
สมมติผมเคยไปพูดกับเขาว่าผมชอบผู้หญิงผิวแทนเนี้ยเขาจะขุดขึ้นมาแล้วเขาจะเอาขึ้นมาแล้ว ผิวแทนเนาะ แบบที่พี่ชอบเลยอะ แต่งตัวเซอร์เซอร์ พี่ชอบผู้หญิงแต่งตัวเซอร์เซอร์อย่างนี้ทุกคนเลยใช่ไหม เข้าใจป่ะเขาจะขุดมาแล้วที่มันแย่สุดคือ น้ำตก น้ำตกเอ๊ะพี่นี่มันน้ำตกที่เราเพิ่งไปเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วนี่ คือผมอะเพิ่งพาเขาไปน้ำตก เข้าใจป่ะแล้วผมก็ไม่รู้ว่าอยู่ดีๆมันจะมีรูปน้ำตกคือผมน้ำตกมันจะมีกี่ที่คุณเข้าใจป่ะมันก็ขึ้นน้ำตกมาไงผมคิดในใจเลยไอ้มาร์คไอ้มาร์คไอ้มาร์ค แล้วมันจะไม่จบคุณเข้าใจป่ะคืออย่างที่บอกอย่าไปให้ข้อมูลเขาเยอะพอคุณให้ข้อมูลปุ๊บมันไม่จบแล้วนะ ผมกลับมาครับผมปิด Facebook ละไม่เล่นละกูกลัวละมึงไม่เล่นกลับไปนั่งทำงานครับต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กผ่านไป1 ชั่วโมงครับ น้ำตก พาคนใหม่ ไปที่ที่เคยไปกับคนเก่า ไอ้พวกไม่มีหัวคิด คือด่าผมไม่มีหัวคิดคือคุณเข้าใจป่ะคือคนเราถ้าคุณเคยคบใครมา 2-3 ปีอ่ะคุณก็ต้องไปหมดแล้วไงคุณก็ต้องเคยไปละอ่ะอย่างนี้คือถ้าผมไปกับที่ที่ไปกับคนเก่าไม่ได้คือผมไปไหนไม่ได้แล้วนะผมไปเซเว่นหิวข้าวแวะเซเว่นไม่ได้น้องมาห้ามไปเซเว่นไปเลยห้ามเซเว่นไม่ให้เคยเข้า เกิดผมป่วยเจ็บไข้ได้ป่วยมาโหยแม่งไม่สบายจะตายแล้วนะแฟนผมจะตายแล้วผมขับไปกันเอ้ยไม่ได้โรงพยาบาลลาดพร้าวเคยไปกับแฟนเก่าเอาหลบเลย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  คุณเข้าใจปะมันไม่ได้คุณผู้หญิงคุณไปคิดอย่างนั้นไม่ได้ นั่นแหละคือทำให้ผมรู้สึกว่าแบบ ผมเริ่มไม่โอเคกับ Facebook อะนั่นคือครั้งที่หนึ่งเลยนะ ไอ้มาร์ค นะครับจากนั้นเนี่ยผมมาเจออีกเหตุการณ์หนึ่งคือ ผมกับเพื่อนเนี่ยชอบไป hang out กันวันศุกร์วันเสาร์
ฮะ
มีวันหนึ่งผมก็ไปนัดกับเพื่อนผมก็คือผมมีเพื่อนอีก2คนมันมาด้วยชื่อไอโนกับไอทราย นะครับผมก็ไป hang out กับมันก็นัดกันไปที่กรูฟรู้จักกรูฟไหมเซ็นทรัลเวิลด์รู้จักปะ
รู้จักฮะ
มาจะเอาร้านชิคๆทุกที่มารวมกันนะครับอยู่ในกรูฟผมก็นัดเอ้ยเจอกันเว้ย2 ทุ่มผมไปถึงกับเพื่อนอีกคนหนึ่งก่อน เราก็ไปนั่งรอประมาณ2 ทุ่มนะครับผ่านไปอีกครึ่งชั่วโมงเพื่อนผมอีกคนหนึ่งตามมา มันไม่ได้มาคนเดียว มันมากับอีกคนหนึ่งเป็นรุ่นน้องมันผู้หญิง คือคนเราเดี๋ยวนี้เวลาเจอกันคุณพาคนไม่รู้จักกันไปเนี่ย เมื่อก่อนคุณไปคุณก็ต้องอ๋อสวัสดีครับคนนี้ชื่อนี้ชื่อนั้นแนะนำกันคนเดี๋ยวนี้ไม่ใช่นะครับคนเดี๋ยวนี้เจอหน้ากันครบปุ๊บทำไงเฮ้ยมาเจอเฮ้ยเป็นไงมึงถ่ายรูปก่อนเลย ต้องถ่ายรูปก่อนเลย เพื่อนผมมึงเอามือถือไปถ่ายรูปให้กูหน่อยมึงมือยาวผมก็ถ่ายรูปโชว์เป็นรูปนี้ขอรูปหน่อย ผมก็ถ่ายรูปแบบนี้ครับคือไป hang out กันพอผมขึ้นรูปนี้คือผมไม่ได้อัพโหลดด้วยนะเพื่อนผมไม่อัพโหลดรูปนี้ขึ้นไป ไม่ถึง1 นาทีคุณโทรศัพท์ผมดัง ฮัลโหลจ้า ใครคือจูนศศิภัทรา นั่งอยู่3คนผู้ชาย2ผู้หญิง1ผู้ชาย2ผู้หญิง1โอเค ไอ้นี่ไม่ใช่ไอ้นี่ไม่ใช่ ไอ้นี่รุ่นน้อง รุ่นน้องเพิ่งมาผมถามเลย จูนเหรออ่ะน้องครับน้องชื่อจูนป่ะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วน้องชื่อสัตย์ศรีภัทราป่ะครับ
ใช่ค่ะพี่เป็นนักสืบโคนันเหรอคะ
ไม่รู้ หมอดู1900เขาบอกมา ใช่จ้ะอยู่กับน้องจูน สัตย์ศรีภัทราจ้ะ คุณเข้าใจป่ะคือผมยังไม่รู้เลยว่าน้องเขาชื่อจูนอ่ะ เข้าใจป่ะสัตย์ศรีภัทราชื่อจริงผมก็ยิ่งไม่รู้คือผมไม่รู้เลย ตัวผมเหลือแค่เนี้ย ไม่รู้จ้ะแล้วเวลาเราคุยโทรศัพท์กับแฟนเนี่ยเพื่อนเรามันจะมองเงี้ยเนี่ยมองมาที่คุณมองเนี่ย เอ้ย จ้าฮัลโหล ไม่รู้เลยผมไม่รู้จูนไหนผมไม่รู้จูนไหน
ชีวิตจริง
แล้วมันจะมีคำถามตามมาอย่างที่ผมบอกครับผู้หญิงอย่าให้ข้อมูลเยอะครับ หรอ หน้าตาดูมีความสุขจังนะ
<laughs> ก็มีจริงๆอ่ะ
มันเขาก็ถูกนะ
หน้าตาดูมีความสุขคือผมไปกับเพื่อนผมไม่เจอเพื่อนผมนานแล้วผมมีความสุขไม่ได้หรอ หน้าตาดูมีความสุขจังนะ แล้วทำไมถ่ายรูปกัน4คนทำไมต้องชู2นิ้วกันแค่2คน คือคนเราอะครับมันถ่ายรูปมันจะมีกี่ท่าครับ ใช่ไหมครับ ความเป็นไปได้อะคุณ มันเกิดที่ผมไง ทำไมผมไม่มีอะไรคุณถ่ายรูปมันบังเอิญมันไม่มีอะไร ใช่สิไม่เชื่อหรอกมันต้องนัดกันมาใช่ไหมเขาพามาใช่ไหมนี่เห็นเลยปลายเท้าปลายเท้าปลายเท้ายื่นมาเขี่ยเท้ากันใช่ไหมเขี่ยเท้ากันใต้โต๊ะเขี่ยเท้ากันใต้โต๊ะใช่ไหม
ทำไมรูปละเอียดจังวะ
นั่นแหละครับคุณผู้ชายจำไว้นะครับคุณอย่าไปให้ข้อมูลผู้หญิงเยอะเขารู้เยอะเขาเครียด นะเพราะฉะนั้นผมเลยบอกว่าสุดท้ายกว่าจะเคลียร์ได้คือมันนาน
อืม
นั่นแหละผมเลยจะบอกเฉยว่าคุณอย่าไปให้ข้อมูลเขาเยอะมัน ไม่ได้อะคุณมันนะเพราะนั้นระวังนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคราวหน้าผมมา <laughs> ผมจะเล่าให้ฟังนะว่าผมไปเจออะไรมาเยอะแต่ว่าสุดท้ายแฟนผมเขาน่ารักมาก เขาเป็นคนน่ารักเขาเป็นคนมีเสน่ห์
แสดงว่ามา
มา
แสดงว่ามา
ไม่เท่าไหร่พ่อตามาด้วย ล้อเล่นนะครับ
คนที่แล้วก็เห็นพูดอย่างนี้แหละ
เฮ้ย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 
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ครับอ่ะช่วงนี้มาขอบคุณสปอนเซอร์กันหน่อยเดียวครับ
โอ้โหเปลี่ยนแบบฉีกกระดาษแล้วแฟบ
โคตรไม่เนียน
เปลี่ยน feel เยอะจัง
เน็ก
ไม่เขาคือผมเชื่อว่า น้องเขาเข้าใจว่าอะไรคือ entertainment อะไรคือความจริง
ใช่เขารู้
เขาแบ่งแยกออกเขาทราบอยู่แล้ว
โทรศัพท์ดังแป๊บนึง
วันนี้เลยเหรอ
กลัวเดี๋ยวนี้แบตจะหมดนี่แบตเหลือ 2% นี่กลัวนะต้องวิ่งหาที่ชาร์จนะทีมงานครับขอที่ชาร์จหน่อยครับกลัวแบตหมดแฟนทำให้ได้กลัว
อ่ะ
อ่ะ
ขอ part ต่อไปครับ
อยากให้ขอบคุณคือต้องอ่ะคุณเล่าดีกว่าเรื่องนี้
ผมเล่าดีกว่าจริงๆวันนี้อยากจะขอบคุณหนึ่งคนมากๆเลยครับคนนี้เขาเข้ามาทีหลังเขา ไม่ใช่คนแบบเป็นผู้หญิงหรืออะไรอย่างนี้นะครับ คนนี้ก็คือสปอนเซอร์ของเรานะครับวันนี้ขอบคุณสิงห์คอร์ปอเรชั่นครับทุกคนครับขอเสียงกับสิงห์คอร์ปอเรชั่นครับ ตอนแรกอยากจะทำโชว์กันแล้วก็ไม่ได้กำไรขาดทุนด้วยนะครับ แล้วสิงห์เขาไปแอบได้ยินว่าเฮ้ย พวกเสือร้องไห้เขาทำโชว์กันมา เดี๋ยวเราช่วยดีกว่าแล้วก็ไม่ได้มีข้อแม้อะไรมากมายเลยเข้ามาแบบน่ารักมากไม่ได้แบบขอเรื่องอะไรจุกจิกวุ่นวายขอบคุณมากครับที่สนับสนุนให้พวกเรามีครั้งแรกนะครับขอบคุณสิงห์คอร์ปอเรชั่นนะครับ
ต้องเรียกว่าตอนที่คิดว่าจะทำอันเนี้ยโชว์เนี้ยตอนแรกนะครับคือ กะไว้ในใจว่าเอาวะเสมอตัวก็ถือว่าบุญแล้ว
ไม่เสมอด้วยขาดทุนด้วย
ใช่ใช่
พอทำออกมาตีคอร์สตุ๊บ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 ออกมาขาดทุน ตอนนั้นผมคิดในใจแล้วเอ๊ะ หรือว่าจะเอาลูกไปทิ้งวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ลูกไม่ใช่ขยะ
แต่มากไปกว่านั้นครับ
อ่า
มากไปกว่านั้นครับวันนี้ สิงห์เขาไม่ได้มาแบบสปอนเซอร์เราเฉยๆเขาบอกว่าอยากทำอะไรอย่างหนึ่งที่ featuring กับเสือร้องไห้ วันนี้นะครับสิงห์คอร์ปอเรชั่นได้ร่วมกับเสือร้องไห้
อ่า
ทำเสื้อยืด edition พิเศษแจกทุกคนที่นี่คนละหนึ่งตัวครับผม ไม่ต้องจ่ายตังค์ไม่ต้องทำอะไรจู่ๆทำให้เลย
รับเลยรับเลย
น่ารักน่ารักน่ารัก
เพราะฉะนั้นนะครับส่งจากด้านนี้นะครับจากขวามือของคุณไปสู่ซ้ายมือของคุณผมใช้วิธีการแบบเหมือนส่งข้อสอบตอนเด็กๆอะครับ
เหมือนส่งกระดาษ answer sheet ไง
อ่
แบบนี้เลย
ค
า
ท่าเดียวกัน
รับผมเพราะฉะนั้น ผู้คนทางอยู่ด้านนี้นะครับ ถ้าคุณไม่ได้เสื้อยืด รู้เอาไว้ครับว่าในแถวของคุณมีคนไม่บริสุทธิ์แล้ว ต้องอยากให้ความรู้นิดนึงว่าปัจจุบันเนี่ยการทำคอนเสิร์ตการทำอะไรแบบนี้
ครับ
ไม่ใช่ว่าจู่ๆอยากทำปุ๊บแล้วกำไร ถ้าไม่มีสปอนเซอร์ขาดทุนแน่นอน
ครับผม
ใช่ครับผม
เราต้องขายบัตรแบบแพงๆ 3,000 5,000 เราถึงจะได้กำไร
ใช่ใช่
ฮะ
ครับผม
ต้องเรียกว่าการที่เรามา รวมตัวชุมนุมกันได้ในครั้งนี้นะครับเรามีสิ่งเป็นท่อน้ำเลี้ยงนะครับก็
เดี๋ยว
คำพูดไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะ
ดูแปลกๆดูแปลกๆอ้าวมาถ่ายรูปหน่อย
ใจเย็น ถ่ายรูปหน่อยครับมาถ่าย
ถ่าย
หนึ่งใบ
รูปหน่อย
รูปครับ
ทุกคนครับ อ้าวชูเสื้อมาพร้อมกันเราจะพูดพร้อมกันนะครับว่า Bring it on พอผมนับถึง3 1 2 3 Bring it on ขอบคุณสิงห์คอร์ปอเรชั่นคร
Bring it
ขอบคุณคัรับ
บ
พวกคุณครับพวกคุณไม่ต้องไปสนใจเสื้อมันมากนะครับผมรู้ว่าคนไทยอย่างพวกคุณเนี่ยผมแจกแค่เสื้อพวกคุณไม่พอหรอกครับใช่ไหมครับเอ็ดดี้
ซุนวูเคยกล่าวไว้
อีกแล้วเหรอครับ
มีสิ่งหนึ่งที่ไม่มีที่สิ้นสุด
คือ
ความละโมบของคน
ผมอยากเล่าให้พวกคุณ3คนฟังก่อนว่าวันนี้โชว์เราเริ่ม late คือตอนแรกเนี่ยกะว่าเปิดประตูทุ่มนึงเข้าเริ่มทุ่มครึ่งอะไรเงี้ย on time late น้อง <laughs> ข้างหน้างานวอมาหาผม
บอกว่า
พี่โค้ชคะพี่โค้ชคะเริ่ม late หน่อยนะคะพอดีไอ้ที่พี่โค้ชจะแจกไอ้เหมือนกับไอ้สลากอะค่ะ คือทางคนที่มางานเนี่ยเขาเลือกเบอร์กันอยู่ คือทุกคนได้สลากไหมครับ ในขอโชว์สลากให้ดูหน่อยได้ไหมครับคือคุณเข้าใจป่ะผมกะว่าเราทำไอ้สลากเนี้ยมาลุ้นกันเนี่ยกะว่าแจกไวๆไวๆไวๆจบ หน้างานเขาบอกว่าไม่จบ โทษนะครับมีเลข59ไหมครับ
ไอ้เดี๋ยวอะไร มีจริงเหรอ
มีจริงๆคือจริงงาน late ก็เพราะไอ้เรื่องเนี้ยจนตอนหลังต้องวอไปบอกว่ายัดไปเลยยัดไปเลยคนละใบคนละใบคือคนไทยเป็นแบบ
เป็นจริงเป็นจังอ่ะ
ชอบเสี่ยงโชคอ่ะ
คือผมว่าจริงๆเขาก็ไม่ได้ผิดหรอกเขาแค่อยากกำหนดชะตาชีวิตตัวเองเท่านั้นเองแหละ ด้านหน้าเห็นมีทะเลาะกันวอกันอยู่ด้านหลัง16มีไหมคะ16มีไหมคะ
อะไรคุณเป็นอะไรกันนั่นแหละครับก็เลยผมรู้เลยว่าคุณชอบแบบนี้เราสี่คนเสือร้องไห้ก็เลยทำการแจกรางวัลแบบรูปแบบของสลากกินแบ่ง
ครับ
ทีนี้คุณมีสลากกันหมดมีแล้วครับชูหน่อยครับขอดูหน่อยครับมีทุกคนนะครับมีทุกคน
โอเค
ทีนี้เนี่ยพอคุณมีสลากแล้วเนี่ย จะแจกแบบธรรมดาไม่ได้
อืม
มันต้องมีตัวช่วย
ครับ
ผมขออุปกรณ์หน่อยครับทีมงานขออุปกรณ์ครับ
มาแล้วครับผม โคตรจริงจัง กล่องเนี้ยสั่งทำขึ้นมาใหม่ครับผม ลูกบอลที่อยู่ในนี้ สั่งทำขึ้นมาใหม่ครับผม กะว่าหลังจบงานนี้ ถ้าขาดทุนจะเปิดบ่อนที่ออฟฟิศตัวเองครับ
จับยีคี
จะมีกี่หมุน
ยังไงมันก็ต้องได้ทุนคืนทางใดทางหนึ่งแล้ววะ เอาละครับตอนนี้ภาชนะหกเหลี่ยมมาแล้วขอเชิญ
ขอบรรยากาศหน่อยครับขอบรรยากาศให้มันดูแบบ
ฮะคุณเอส
โอเคอย่างนี้ได้ละอย่างนี้สบายใจละอย่างนี้ได้ละ
การออกรางวัลเลขท้าย3ตัวประจำงวดวันที่ เท่าไหร่ปะ12 มีนา 2559 รางวัลที่ 1 หลักร้อยเลขที่ออก
ทำไมต้องมีออดวะ
เผื่อว่ามีแบบคนเป็นรอลุ้นไงแล้วมันนานเผื่อเขาหลับแอดมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอาไว้ปลุก
อ๋อมันมีเพื่อนนี่นะ
เลขที่ออก หลักร้อยนะครับ
เก้าใครมีเก้าใครมีเก้าชูเลยครับชู
เปลี่ยนเป็น 9แล้วครับเอามาหลักสิบมา 10 มาต่อเลยด่วนๆเลยด่วนๆเลย
เก้าเก้าเอาเก้ามาเก้าเก้ามาเก้ามาเอาเก้ามาเอามาแล้วมาแล้ว มีเก้ามีเก้ามีเก้า
9ไปแล้วครับมาออกมาหลักสิบครับ พอแล้ว9อะไรครับ
สี
9 4
สี่
่
9 4
คืออะไรนะ 9 4ใครมีค่า9ใครมี4ครับชูหน่อยครับ ข้างหลังมีคุณพี่ข้างหลัง
เอาแล้วเอาแล้วด้านหน้า
มีข้างหน้ามีข้างหน้า
คุณพี่คุณพี่
ด้านหน้ามีลุ้นแล้ว
มีด้วย
ข้างหน้ามาคุณพี่ข้างหลังมีข้างบนมีไหมครับอยากเห็นข้างบนมีข้างหลังมีโอเค
อ่ะมาแบบด่วนๆเลยด่วนๆเลย
เอาให้จบเลยต้องจบตรงนี้จบตรงนี้
จบตรงนี้แล้ว
จบตรงนี้เลย
เฮ้ยเอาขาไม่เหรอวะน่าเกลียดว่ะ
มันดูเหมือนไอ้ขีบตลอดเวลาเนาะ
2
2จบไหมครับ9
9 4
4 2
4 2
2ข้างบนมีไหมครับ
นั่นไง
นะมาเลยมาเลยครับมาเลยครับตบมือหน่อยครับมาข้างหน้าเวทีเลยครับ
ต้องมาด้านนี้นะครับด้านนี้มีบันไดขึ้นนะครับ มีไหมวะไม่มีวะ
ไม่มี
มีทางขึ้น
นี่ทางนี้ไงนี่อ๋อมีทำบันไดข้างๆครับมีบันไดข้างๆครับพี่ ใช่ไหมมี พี่กาดจ๋ามีบันไดข้างๆเนาะมีพยักหน้า
เหยียบ
ยินดีด้วยนะครับ
ไม่พยัก
รบกวนเหยียบตากล้องขึ้นมาได้ไหมครับเหยียบตากล้องขึ้นมา
มีทางขึ้น
รางวัลคืออะไรครับโคดี้ครับ
รางวัลคือสิ่งที่คนเวลาเนื่องจากพวกเราทำออนไลน์กันมาทำคลิปอะไรเงี้ย
ครับ
มันจะมีเวลาเราทำไลฟ์เนี่ยจะมีคนถามถึงเสื้อคุณเยอะ
เอาจริงๆนะครับ ตบหัวได้ตัวนี้ตบหัวได้
คือ ฟังดีฟังให้ดีนะฟังให้ทันนะเขาอ่ะจ่ายเงินบัตรกู กูได้เงินมาเนี่ยไปจ่ายเงินเดือนมึง อ่ะทำไงกับเขาขอบคุณครับไป ต่อนะครับ
ครับครับ
คนเห็นเขาเห็นคุณใส่เสื้อฮู้ดบ่อยเป็นเสื้อฮู้ดเสือร้องไห้อ่ะ
อ่า
เราก็เลยอยาก คุณสัมภาษณ์หน่อยชื่ออะไรคุณสัมภาษณ์หน่อย
อ่ะเอ๋อืม
เฮ้ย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  จะบอกนะว่านี่อันนี้คือรางวัลใหญ่ มึงเล่นง่ายมากเลย
เอา
มึงกินมึง
ประกาศต่อเลย
ของมาเลยได้ไหมอ่ะเอาของหน่อยครับ
เอาของมาครับ
ผมไม่หยิบเองดีกว่าผมกลัวแล้ว
คือเนื่องจากมีคนถามเยอะครับว่าฮูดของพี่เอสเนี่ยหาซื้อได้ที่ไหนหาซื้อไม่ได้ครับเป็น Limited Edition ครับ วันนี้ครับเราก็เลยเอาอันนี้มาเป็นรางวัลเพื่อมาแจกนะครับ
ใช่ครับ สักครู่นะครับ เฮ้ยตัวใหม่ ไม่มีครับมี ผมว่าได้พี่ผมว่าได้
ขอบคุณมากครับผ
ได้ละขอบคุณครับขอบคุณครับ
มขอบคุณมากครับ
ครับพูดถึง Facebook ครับ
อือฮึ
หลังจากที่ผมกับมันลบกันมานาน ผมว่าถึงจุดที่ผมต้องเรียนรู้มัน
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยผมก็เลยคิดว่าผมไม่ได้ละในเมื่อเรามันมีบางอย่างทำให้เราเดือดร้อนอ่ะเราต้องไปศึกษามัน
เออ เออ
คุณเข้าใจป่ะ อย่างดันคำกล่าวของซุนวูที่ว่าไว้
อีกแล้วเหรอ
บอกว่า
รู้เขารู้เราลบ100 ครั้งชนะ100 ครั้งครับ
อ๋อ
โอ
อันนี้จริงอันนี้จริง
้
ลุ่มลึก
ผมก็เลยคิดว่าเอ้ยผมต้องไปเรียนรู้แล้วว่า Facebook อ่ะมันคืออะไรมันทำงานยังไงมันจะมีประโยชน์มีคุณมีโทษกับผมยังไง
อืมอืม
พอผมเริ่มไปศึกษาผมดำดิ่งเข้าไปในโลกของ Facebook ครับ ผมไปค้นพบอะไรบางอย่าง ผมว่าคนสมัยนี้เขากล้าพูดกันมากขึ้นเรื่องเซ็กส์
เฮ้ย
จริงๆ
มันเป็นคำที่รุนแรงไปหรือเปล่า
ไม่รุนแรงผมว่าคนสมัยนี้กล้ามากขึ้นคุณนึกออกป่ะรุ่นเราอะสมัยเราไปดูหนังอะตอนม.ต้นม.ปลายกับแฟนอะสมมติคุณเอามือวางแบบพนักเนี้ยผมเอามือไปแตะนี่แบบ
ขนลุกขนลุก
คืออย่างนี้คือดีมากแล้วอะ
อ่า
แต่สมัยนี้ไม่ใช่แล้วไงไม่ใช่เลยนะครับไม่ใช่เลยผมเคยเจอแบบผมไปเล่น Facebook อะผมเคยไปเจอเพจหนึ่งเป็นน้องผู้หญิงคนหนึ่งครับ มีคนตามแบบเป็นหมื่นเป็นแสนเลยแล้วเขาก็ไปลงว่า ลงรูปนี้ถ้ามีคนมากดไลค์ครบจุดจุดจุดเขาจะถอดเหมือน500ไลค์เขาจะถอดเสื้อจริงๆ
เฮ้ย
ไม่มีมั้งเฮ้ยมันโหดไปเปล่า
มีจริงๆเดี๋ยวนี้เป็นอย่างนี้จริงคุณเคยเจอไหม
ผมไม่เคยเล่น Camfrog ผมไม่รู้
เขาพูดถึง Facebook ไว้พี่
ฮะฮะฮะ อ๋อเมื่อกี้พูดถึง Facebook เหรอ
Facebook
คุยกันเรื่อง Facebook อยู่ ถอดอะไร
ไม่ผมก็มี ID อยู่บ้าง
มีกี่ ID
10
ทำไมไปมีเยอะงั้นนะ
คุณนึกออกไหมสมมุติแบบห้องเขาบอกว่า500ถอดบนค่ะแล้วมันมีอยู่491คน เราเข้าไปคนเดียวมันไม่ถอดไงถ้าเรามี10 ID เปิดคอมสัก5เครื่อง ปั๊บเข้าไปถอดแน่นอน
ห้องไหนบ้างบอกผมนะเดี๋ยวผมไปเล่นด้วยนั่นแหละครับผมเลยว่าคนสมัยนี้กล้าพูดเรื่องนี้มากขึ้นล่าสุดผมไปเจอน้องคนหนึ่งเขาลงรูปเหมือนกับแฟนเขามาเซอร์ไพรส์ที่ห้องนอน
ครับผม
แล้วก็จัดแบบเป็นลูกบอลลูนเป็นอะไรเงี้ยแบบ Happy Anniversary Love you ผู้หญิงลงเลยครับแคปชั่นว่า แฟนมาเซอร์ไพรส์ถึงห้องนอนสงสัยคืนนี้จะไม่ได้นอนอีอีอี จริงๆ
คือ ผมว่าจริงๆแล้วรุ่นเก่าๆก็อาจจะมีบ้างแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันเหมือนมันอาจจะ open มากขึ้นมากกว่าคือมันไปโพสต์ลงเห็น
คำนี้คุณพูดถูกจริงๆอาจจะเป็นตั้งแต่รุ่นเราก็ได้แต่รุ่นเรามันไม่มีที่แสดงออกไงอย่างเนี้ยอย่างพี่ๆน้องๆที่มาเนี้ยเขาอาจจะเป็นคนแบบนี้ก็ได้แต่เขาไม่มีที่แสดงออก
เดี๋ยว
อ้าวขำกันคิดว่าเป็นเรื่องตลกผมอยากรู้ผมเป็นคนอยากรู้ผมส่งทีมงานครับไปสัมภาษณ์หน้างานมา
ฮะ
ก่อนเข้างานเนี่ยเสือร้องไห้โชว์เนี่ยผมไปถามมาทุกคนเลยผมถามเลยว่า คำถามเกี่ยวกับเรื่องเพศศึกษาคุณผมถามผมไม่คิดว่าจะมีใครตอบหรอก
มันคุณพูดเกินไปแล้วจะบ้าเหรอคนเขาพูดเรื่อง
นะคุณไม่เชื่อ
เรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันแรงไป
คุณผมถามแต่ละคนตอบผมแบบ
จงขึ้นอย่างเงี้ยเหรอ
ตอบแรงมากตอบแรงมาก ไม่เชื่อผมใช่ไหม
คนที่มางานเราเนี่ยนะ
จริงๆโอ้โหเห็นหน้าตาห้องคิงอย่างเงี้ย
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
ไม่เชื่อใช่ไหมผมมีคำถามครับผมไปถามมาประมาณหลายข้ออยู่ผมถามเกี่ยวกับเรื่องเพศศึกษาครับผมจะไปจากคำถามเบาๆก่อนผมลองไปถามหน้างานมาว่า เหมือนกับว่าดาราชายคนไหนที่คุณคิดว่าเซ็กซี่ที่สุด นี่เบาๆก่อนเบาๆก่อนเพื่อจะได้รู้เทรนด์ว่าเดี๋ยวนี้ คุณผู้หญิงเขาชอบผู้ชายแบบไหน และนี่คือคำตอบที่คนที่มางานวันนี้ตอบครับเชิญดูครับ
นาคอม
พี่เอ็ดดี้ครับ
ดาคมินครับ
หม่ำจกมก
พี่ cutto ค่ะ
ประยุทธ์จันทร์โอชาครับ
ฮะ อะไรนะ
คนสุดท้ายนี่ใครนะครับ
ผมติดปัญหาตรงนักคอมเนี่ยแหละ
มันแปลกตั้งแต่อันแรกแล้วอะ
ผมว่าเทรนด์สมัยนี้ตลกมานะ คือก็จะชอบคนตลกไงใช่ไหมอาจจะชอบคนเอ๊ะผู้ชายตลกดูเซ็กซี่ เมื่อก่อนอาจจะแบบชอบแบบสมบัติเมธานีชอบอะไรอย่างเงี้ยนะเดชคุกิมิยะเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ละผู้หญิงสมัยนี้ชอบคนตลกนี่แหละครับคือคำถามที่หนึ่ง
ตะกี้คนสุดท้ายคือใครนะครับ
เดี๋ยวทีมงานเร่งเสียงเลยนะครับผมข้างบนผมไม่ได้ยินกันนี่คือคำถามที่หนึ่งครับนี่ได้งานเลยตอบกันอย่างนี้
โอ้โห
ผมวอร์มก่อนผมถามต่อไปครับว่าถ้าคุณเจอผู้ชายนะครับเอาอวัยวะส่วนไหนของผู้ชายที่คุณชอบมองมากที่สุด ตอบไม่เชื่อ
น่าสนใจคำถามนี้น่าสนใจ
ดู
ชอบมือ
ไหปลาร้า
ขาค่ะ
แขนค่ะ
นิ้วนางนิ้วก้อยค่ะ
ตูด
เป้า
หัวไหล่ครับ
ฟันค่ะชอบฟันค่ะ เท้าค่ะ
ก็คงจะเป็นช่วงรักแร้นะคะ
เฮ้ยคืออะไรช่วงรักแร้เลยเหรอ คือผู้ชายเดี๋ยวนี้เราเดินกันแบบนี้อ่ะ สวัสดีครับ
พี่เอส
ฮะ
ชอบขนแจ็คไรพี่เอสอะอย่างนี้เหรอ
เมื่อกี้ผมเห็นน้องแทนแวบๆน้องแทน lipta ผมเข้าใจแล้วว่าเวลาแทนเล่นกับคุณ lipta เนี่ยเวลาเขาเล่นคีย์บอร์ดดึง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 เขาชอบมองไหล่คุณอย่างเงี้ยดึงดึงดึง
ไหล่กูเซ็กซี่ตรงไหนเนี่ยไม่เคยรู้มาก่อนเลย
อันนี้มันดูเบาๆอันนี้ก็ใครก็ตอบได้เบาๆผมถามต่อครับผมส่งทีมงานไปถามครับว่าขนาดความยาวของอวัยวะจุดๆของคุณเนี่ยของแฟนคุณเนี่ยขนาดเท่าไหร่
เฮ้ย
มันอันนี้มันเกิดอันนี้ไม่มีใครตอบผมเชื่อว่าอันนี้ไม่มีคนตอบแล้วมันทุเรศเกิน
ไม่ตอบแล้วอันนี้มันเกินไปแล้วมันน่าเกลียดมีเชิญชมครับ
จริง
2 นิ้วครับ
5ค่ะ
4ค่ะ
1ค่ะ
7ค่ะ
8ครับ
2 5ค่ะ
9 9 8ครับ
2ค่ะ
10
10มันใหญ่อ่ะ11ค่ะ
11ครับ24ครับ
เดี๋ยว11เลยเหรอ คือตอนที่ฟุกุชิมะมันระเบิดเนี่ยแฟนเขาอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าโดนรังสีอะไรเข้าไปหรือเปล่า
เพิ่งรู้เหมือนกันว่าชาวเขาเรียกว่าอะไรสุภาพบุรุษชายไทยนี่สองกันเยอะอยู่เหมือนกัน
แปลกใจคนที่บอกว่าก็มันใหญ่อ่ะ แล้วไงล่ะแล้วไงต่อ
บางทีเราคิดไม่ทันไงเราคิดไม่ทันเราก็ ก็มันใหญ่อะคิดไม่ทัน
ไม่เคยอาจจะไม่เคยเอา ไม้บรรทัดวัดเนาะ
ครับ
บ้าใครจะไปวัดล่ะจู่จะไปวัด
ผมรู้แล้วคนดูเราใจกล้าจริง
จริงๆเห็นไหมเชื่อยังผมถามไปต่อครับว่าสถานที่ที่พวกคุณชอบ featuring กัน ถามงี้เลยผมลอง
ขนาดนี้เลยเหรอ
ผมส่งทีมงานไปถาม และนี่คือคำตอบครับผม
ชอบดาดฟ้าครับ ฟังกี้
เขาชนไก่
ชอบท่าประจันครับ
เชียงใหม่ค่ะขึ้นดอย
พาไป ตลาดศาลายาครับ
เขาคงดาดฟ้าโรงแรมอะไรเงี้ยค่ะ
และสยามสแควร์วันครับชั้น 7ครับ
อ๋อในห้องนั่งเล่นค่ะ
หน้าบ้าน
สนามฟุตบอล
หลังบ้านครับ
สนามหลวง ชอบดาดฟ้า
อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิค่ะ
มันก็ไม่ได้เจาะจงนะครับบางทีแบบชอบแนวพวกแบบเหมือนป่าลุยๆสวนๆแบบนี้มากกว่า
ความชอบแตกต่างกันออกไป บางคนชอบเมืองอนุสาวรีย์ชัย
ผมขับต้องป้าปาสวนน้องแทนตอบอะไรนะน้องแทน
ตลาดศาลายา
แทน ทำไม คืออะไรแทนตอบส้มโออยู่พี่ครับเท่าไหร่ครับพี่ ส้มโอครับ
บอกเลยว่าแฟนตาซี
เขาอาจจะชอบบรรยากาศที่แบบมีแม่ค้าเถียงกันแล้วทำให้เขารู้สึกมีอารมณ์ขึ้นก็ได้5 บาท 10 บาทโอ้ยขึ้นเว้ยเฮ้ยขึ้นเว้ยเฮ้ย
โหดนะเห็นไหมผมบอกแล้วคนสมัยนี้เขากล้าพูดเปิดเผย
แล้วพี่คนที่ป่าสวนคือมีเก็บไฟให้เขาด้วยนะฮะแบบว่าเป็นคนลึกลับ
พยายามปิดหน้าเหมือนผู้ต้องหา
ก่อนจะไปกันใหญ่นะครับผมมาสู่คำถามสุดท้ายครับคำถามนี้ผมชอบมาก อยากให้ลองทำเสียงให้คู่เอ้ยผมถามว่าชอบให้คู่ของคุณน่ะทำเสียงแบบไหนเวลาที่ featuring กันสมมติเวลาคุณมีอะไรกันคุณชอบฟังเสียงแบบไหน ไปดูครับ
ถามอะไรของมันวะเนี่ย
เมียว
เจ๊ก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 
This is Spartan
ฮู เอกเอกเอก แปนแปนแปน
ฮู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 
กระตากกระตากกระตาก
กระตากกระตากเนี่ย
เพี้ยนหมดเลยทุกคน
น่าจะโตมาในฟาร์ม
ผม อันอื่นผมไม่รู้คนอื่นชอบอันไหนแต่ผมชอบอันเนี้ย คุณลองคิดดูดิ ที่รักที่รักผมจะเสร็จแล้วคุณช่วยลงเสียงหน่อยได้ค่ะ
คือผมล้อเล่น
ครับ
ผมเคลียร์ก่อนคือผมล้อเล่นนะครับคือผมไปถามเขาแบบว่าไหนนี่กี่นิ้วอะไรเงี้ยคือผมส่งน้องๆไปหลอกว่าบ้านคุณอยู่แถวไหน
อ๋อ อืม
อะไรอย่างเงี้ยไหนทำเสียงนกเสียงอะไรคือเราล้อเล่นขอโทษนะครับแต่ว่าพวกคุณเจ๋งมากเลยตบมือหน่อยครับ เจ๋งมากเจ๋งมาก
ต้อง <laughs> ยังไม่เคยเห็นวิดีโอเมื่อสักครู่เพราะว่าเราก็ไม่ได้เห็น เรียกว่าเป็นเซอร์ไพรส์ของพวกเรา
ครับ
คือน้องทีมงานเราเก่งมากเขาตัดให้แบบ
แล้วก็
เก่งทำงานเก่ง
อยากจะบอกว่าเนี่ยเป็นก็เรียกเป็นวิทยาทาน
ครับ
สำหรับคนที่แบบว่า ดูวงการบันเทิงอ่ะ
ครับ
การตัดต่อนี่น่ากลัวมากเลยนะคุณ
ฮะ
ตัดต่อแล้วดูน่าเกลียดอ่ะ เอาคำถามนี้ไปแปะคำถามนู้นหรือเอาคำถามนี้มาถามไอ้อยู่ตอบอยู่ในจังหวะผิดเนี่ยคุณดูน่าเกลียดเลย
ใช่ ใช่
อืม
เพราะฉะนั้นจำเอาไว้นะครับ
อันตรายมาก
วันหลังผมมีเทคนิคให้ง่ายๆเมื่อเวลาคุณคนถามอะไรคุณพยายามทวนคำถามให้ติดกันกับคำที่คุณจะตอบจะดูไม่น่าเกลียด
อืม
อ๋อชอบพาไปกินข้าวที่ตลาดศาลายาค่ะ พยายามพูดให้ติดกันไว้จะไม่มีใครมาแกะคำของคุณออกได้
อ๋อ
ทวนคำถามอย่าลืมต้องทวนคำถาม
โอเค อ่ะ มีทั้งเครื่องดนตรีอยู่มีทั้งเราจะไม่ใช้เลยใช่ไหมครับ
แน่นอนครับ คือผมคิดว่าคนดูหลายๆท่านเนี่ยที่มาคิดว่าอยากจะเห็นเสือร้องไห้เล่นดนตรีบ้าง
ใช่
แต่ผมอยากจะให้ความรู้นิดนึงครับการที่เราขึ้นมาบนเวทีเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงหรือว่าการ พูดต่อหน้าคนเยอะๆบางทีเนี่ยเวลาหลายๆท่านเนี่ยออกไปเจอเหตุการณ์แบบนี้ ประหม่าสั่นทำอะไรไม่ถูก
ใช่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 
ผมมีทริคเล็กๆนะครับเวลาที่คุณต้องออกไปพูดแบบ กับคนเยอะๆเนี่ยนะครับอาจารย์ของผมครับมีอาจารย์ท่านหนึ่งสอนผมมาว่า คุณเน็ตครับ เวลาเจอคนเยอะๆเพื่อไม่ให้ประหม่า ให้ imagine ว่า คนดูเนี่ย เขาไม่ได้ใส่เสื้อผ้าครับ ผมล้อเล่นผมล้อเล่น ผมมีอาจารย์ที่เขาเป็นคนเชี่ยวชาญด้านนี้โดยเฉพาะ
มีจริงๆเอานะเขานี่เอาจริงเอานะ
มีจริงๆมีจริงๆนี่คือนักร้องที่ติด
อ่ะ
top chart ของเมืองไทย เรียกว่าเป็นดาวค้างฟ้า วงของเขาเนี่ยเอ่ยชื่อขึ้นมาเป็นที่รู้จัก
ครับผม
วันนี้เขาจะมาบอกเคล็ดลับครับว่าทำอย่างไรเวลาขึ้นคอนเสิร์ตหรือพูดกับคนเยอะๆจะไม่ประหม่าและคนคนนี้ครับ